โรตีปูแช่แข็ง แล้วก็ปูนานาเป็นตัวเล็กๆแล้วก็มีหอย นี่อะไรวะเนี่ย กุ้ง กุ้งไม่เอาไปแล้วหนัก โรตีก็ไม่เอาไปเดี๋ยวละลายเดี๋ยวไปนั่งเรียน มีปลาสลิด มีแผ่นปอเปี๊ยะแล้วก็ตีนไก่ ลูกชิ้น ร้านแขกอยู่ตรงนู้นเนาะทางขวาข้างๆโบสถ์ เมื่อกี้ลงรถบัสมาจากทางซ้ายมือ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปซื้อ น่าจะแฮมเบอร์เกอร์เหมือนเดิมเนี่ยแหละ กินก่อนยังไม่กินข้าวเช้าเลย นี่มัน กี่โมงแล้วล่ะ จะ11 โมงแล้วอีก2 นาที แม่ป้านี่มีหันหน้ามามองผมหรือว่ามองว่าอีนี่ทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเดินเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กิน ตอน11 โมงก็คงยังไม่มีคนเยอะหรอก เที่ยงถึงคนเยอะ ซื้อแฮมเบอร์เกอร์แล้วค่อย ไปนั่งชิลๆที่โรงเรียน นั่งรอเวลาเรียนตอนบ่ายโมง กินไปนั่งดูหนังสือไปดูนานหน่อยเพราะเป็นคนปึก อันนี้ที่จอดรถนะเนี่ยข้างบน จอดบน ตึกห้าง ถ้าเวลามาโรงเรียน ก็นั่งรถไฟ มันลงสถานีในเมืองแล้วก็เดินไปเรียน ถ้าจะมาซื้อของก็ต้องเดินจากสถานีรถไฟเข้ามาตรงนี้ในตัวเมือง อันนี้ในตัวเมืองอู้เมียวอู้เมียวอู้เมียว ก็จะมีห้างทางซ้าย มีแค่3 ชั้นเอง1 2 3ชั้นที่4ก็เป็น อพาร์ตเมนต์มั้ง ชั้นทางขวานี่ก็แค่ ร้าน กีฬา เฮ้ยร้านทุกอย่างเกี่ยวกับกีฬาเสื้อผ้า เราจะไป ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ไปกินแม็กซ์ ไปละ รอสลัด ซื้อสลัดเสร็จละ แล้วก็เราเลี้ยวขวาจากห้างนู้น เราก็เดินสบายสบาย นี่ไงสลัดอยู่ข้างในนี้ เดินไปอีกไกล ถ้าขึ้นรถบัสนี่เขาบอกว่าขึ้นเบอร์3แล้วป่ะไม่แน่ใจ คือขี้เกียจขึ้น โรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆเองนะ สักโลหนึ่ง ถ้านั่งรถบัสมันก็ ต้องจอดหลายจอดใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้เนาะที่เดินเดินมาข้างหลังตรงไอ้ใสๆนั่นก็ อะไรนะ สถานีรถไฟ แล้วก็หลังจากนั้นก็ในเมืองใช่ไหมก็เดินเดินเดินมาเรื่อยๆเดี๋ยว จะไปโรงเรียนโรงเรียนก็ อยู่นู่น หลังตึกสีเหลืองๆนู่น ก็กิโลหนึ่งอะ ประมาณกิโลนึงแต่เราคิดว่าเหมือน กิโลครึ่งเลย เราจะข้ามถนนกันนะครับ เขาให้เราข้ามอีกแล้ว เวลาเห็นคนนะยืนอยู่บนทางม้าลายหรือว่าแบบยืนแค่อยู่แค่ทางม้าลายเขาจะรีบจอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น บ้านนอกหรือว่าในเมืองอูเหมียวไม่รู้สิไม่รู้ในเมืองทุกที่หรือเปล่าแต่ เนี่ยสายเนี้ย สายจากโรงเรียนไปในเมืองเนี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะจอดกันนะเนาะ ไม่ว่าที่อื่นไม่รู้ว่าที่อื่นในสวีเดนจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่เขาเคารพกฎจราจรแล้วก็ คนที่ใช้ถนนหนทางร่วมกันไม่ว่าจะเป็นคนเดินคนจักรยาน คนเดินจูงหมา คนนั่งรถเข็นผู้ป่วยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดินลอดอุโมงค์ไป แล้วไปโผล่ถนนฝั่งนู้น นี่เนาะเดินลอดใต้อุโมงค์ถ้าตอนกลางคืนเขาก็จะมีไอ้นางฟางพวกนี้เป็นไฟเนาะ หน้าหนาวอะไรเงี้ย เดินลอดอุโมงค์มาจะมาโผล่ถนนในฝั่งนึงตรงนี้เขาเรียกว่ากัมลามิลิแทร์หรือว่า อะไรนะ Företagsområde ประมาณนั้น เพราะแต่ก่อนมันเป็น ทหารเก่าๆแบบที่ฝึกทหารโน่นนี่นั่นเก่าๆอะไรเงี้ย เนี่ยคราวก่อนลื่นตรงเนี้ย ตอนเวลาหิมะน้ำแข็งมันจะใกล้ละลายอ่ะ มันลื่นมากเลยนะ ล้มตรงนี้เลยตรงแอ่งเมื่อกี้ เจ็บเลยอ่ะ เจ็บแขนไปหลายวันเลย ตอนนั้นกลัวกระดูกหักใช่ไหม เพราะเห็นเพื่อนที่แบบ มันล้มน้ำแข็งอ่ะมันเข้าเฝือกเลยนะ มันเดินเฝือกของมันทุกปีอะ แต่ก่อนมันเป็นแบบ พื้นที่สำหรับเกี่ยวกับทหารที่ฝึกทหารนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับทหารเก่าๆเนี่ย แล้วตอนนี้ก็เป็นแบบ เกี่ยวกับ แบบฟอริทอกอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ อะไรนะ บริษัทโน่นนี่นั่นกิจการโน่นนี่นั่นมาเช่าอาคาร สำนักงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วตึกทางขวานี่สร้างใหม่เหมือนสร้างเสร็จแล้วนะ โอ้ยร้อนว่ะ นู่นน่ะเราเดินไปหลังตึกสีแดงข้างๆตึกสีแดงจะมี ตึกสีเหลือง เรียนผู้ช่วยตรงนั้น ทุกครั้งอะโรงเรียนอยู่ตรงโน้นตรง แถวโรงพยาบาล แล้วโรงเรียนมันมีปัญหาแบบตึกอาคารอย่างเงี้ยถ้าจะมีปัญหาแบบ ประมาณว่ากาวที่เคยสร้างมันเป็นพิษหรือว่า ทำให้นักเรียนป่วยไม่สบายหรือเป็นภูมิแพ้ สุดท้ายเขาก็เลยย้ายแบบม.ปลายไปที่นู่นที่นี่ นี่เลยพวกโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลของ วีว่าของบุกย้ายมานี่ ตึกสีเหลืองนะ โอ้ยร้อน เหมือนครูยังประชุมอยู่เลย